ไงนะเอาพูดให้เพื่อนฟัง
เราจะเลี้ยวซ้ายมองกระจกด้านขวาแล้วว่ามีรถไหม
อืม
โอเคไม่มีครับผมเลี้ยว
อืมโอเค
ผมมองไปข้างหน้ามีรถจอดด้านซ้ายมีคนเดิน แล้วก็มีรถปิกอัพวิ่งแซงไปรถหกล้อวิ่งแซง
อ่า
แซงแซงถอยฝุ่น
โอเค
ครับผมมองไปข้างหน้ามีรถหกล้อวิ่งนำหน้ามอไซค์แล้วก็มีปิกอัพจอดด้านซ้ายคันหนึ่ง
โอเค ไป มองกระจกเห็นอะไรยังไงบ้างก็บอกเพื่อนไปครับผม
ครับ ด้านขวามีรถจะแซง
อือฮึ
ด้านซ้ายมี
เวลาเราดูก็เห็นเขาดูปุ๊บเราก็นับหนึ่งในใจหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองไปด้วยแล้วเขากลับมามองข้างใดข้างหนึ่งได้กี่วิเราก็เขียนไว้แค่นั้นเองนะเอาไปเลย ระยะห่างตอนนี้โล่งมากนะมากกว่าสี่วิอยู่แล้วครับ
ด้านขวากำลังมีรถจะแซง และมีรถด้านซ้ายจอดเปิดประตูด้วย
เนี่ยพออย่างนี้อ่าเราเห็นอย่างนี้โอเคเยี่ยมนะบอกเพื่อนอย่างนี้แหละ
กำลังจะตีไฟแดงออกไปด้านขวา
อ่าให้สัญญาณใช้ได้ครับผมในคีย์ที่ห้าผมก็นั่นแหละให้สัญญาณแตรนะเพื่อให้เขาเห็นเราเออดีครับผม อ่าเห็นอะไรบ้างข้างหน้าเราให้เพื่อนฟัง
ข้างหน้ามีปิกอัพสี่คันคันหนึ่งด้านซ้าย และมีจอดรถคันหนึ่งด้านซ้ายด้านขวามีรถจะแซง
ครับ ครับ นี่ลักษณะของเราขับเราก็ทิ้งระยะห่างอย่างเงี้ยมันมากกว่าสี่วิอยู่แล้วนะเนี่ยลักษณะของป๋าเขาขับนี่ก็โอเค คนส่วนมากไปเป็นกลุ่มไปไหมนู่นไปกลุ่มนึง นะอ่าเป็นกลุ่มนึงอะไรกลุ่มนึงแต่เราก็ระยะห่างก็เท่าของเขาเราไปเรื่อยๆ
ด้านขวามีรถแซงสองคันด้านซ้าย ที่ยูเทิร์นมีรถจอดสองคันครับผม
โอเคครับ
ด้านหน้ามีปิกอัพสามคันแซงไปแล้ว แล้วจะเข้าโค้งคันหนึ่ง